จิหล่อพี่น้องของฝาก ป้าเลาเมือบ้านเลาขึ้นมาเด้อพี่น้อง เอาของฝาก
อันนี้จะเป็นกระปู
อันนี้ก็จิหล่อ อู้ยพี่น้อง อันนี้
ผักสิ
ฝากเลาซื้อมาให้ หลายหลายคักพี่น้อง สองร้อย อันนี้ก็ปูนึ่งพี่น้องกับปูนาเรา อันนี้สิเป็นหน่อไม้
หมกปลาซิวบ้านเรา
มีมีฮอดหมกปลาซิวพี่น้อง แล้วก็ผัก ผักขะแยง ผักขะแยงนา อันนี้ในหมากถั่วดิน
อืม
หน่อไม้ไปป่าเลยนะ
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองในเนี่ย อันนี้บ่าวพรก็ว่าสิขั่วจิหล่อให้พี่น้องกิน กับหมกปลาซิว สบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนอีกคือเก่ามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำบ่าวพรมื้อนี้บ่าวพรได้อาหารดีเด้พี่น้อง มีขั่วจิหล่อ ขั่วกับปูนาพี่น้องแล้วก็หมกปลาซิว แซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง ขั่วจิหล่อ ตำแจ่ว โอ้ยเบิ่งน้ำมันกะปู อืม เข้ากันคักพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ซึ่งงับงับอยู่อันนี้ป่ะ
จำอ่องกระปูก่อนพี่น้อง ของมา
มื้อนี้ได้ของฝากพี่น้อง ของฝากมันแต่ฝั่งลาว ทางสะหวันนะเขตนะพี่น้อง แมงจีหล่อ อืม จำเจียวเหนียวแซ่บๆ
อืมพี่น้อง มันกระปู
มันจะเป็นหมกปลาซิวเด้อพี่น้อง อาหารบ้านๆเนาะ มันก็แซ่บสุดยอดแล้วพี่น้อง
อืม
อืมน้ำมัน เยิ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย
ได้กินอาหารบ้านเราจั่งซี้พี่น้องแซ่บ เอ้า แบบเราบ่ได้กินเหิงมากินโอ้พี่น้องเอ้ย กินข้าวจนลงอิ่มพู้นน่ะ
จำน้ำมันปู
หมกปลาซิวนี่บ่ายใส่กับแจ่วแฮ่งแซ่บ เชื่อสิบ่ใส่ผักคะแยง
อืม อืม แซ่บน้ำมันกับปูพี่น้อง
โอ้ยอะไรหนึ่งมาจากที่เรา หากินยากพี่น้องปีกก็บ่ออก
อืมตัวใหญ่ๆพี่น้อง กินหมดปีกด้วย <laughs>
ปีละครั้ง เดี๋ยวแม่บ้านสิลองเฮ็ดเมนูก้อยจิหล่อ
ตำป่นก็แซ่บนะ รสชาติมันต่างกันพี่น้อง อาหารบ้านเรา นัว
โอ้เสียดายเจ้าแม่เลยใหญ่เกียบใช่ไหม บัดก็ ผม ผม
แซ่บพี่น้อง
อยู่กันมีแต่หญ้าแต่หยัง
ฮะ บ่าวพรก็สิได้กินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็ไหลเวลามาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ละพี่น้อง ก่อนที่จบก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี